สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคม ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวผันผวนแรงๆต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานเท เจ็ดสิบ ดอลลาร์ เช้านี้ฟื้นตัวกลับ ห้าสิบ ดอลลาร์มาเคลื่อนไหวกันแถวกรอบ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์สุดสัปดาห์นี้ไม่มั่นใจว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ การประชุมระหว่างสหรัฐกับจีนที่สวิตเซอร์แลนด์ ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญแล้วครับ ถ้าเกิดมีการเปิดโต๊ะการเจรจาขึ้นมาจริงๆ แม้ว่าจะไม่ถึงขั้นระดับเป็นผู้นำเลยนะครับ เป็นแค่ระดับรัฐมนตรีคลังเจ้าหน้าที่การค้านะครับ มาพูดคุยกัน ถ้ามีการพูดคุยตกลงกันได้ ก็อาจจะเปิดทางให้ราคาทองคำพักตัวแรงๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดการเจรจาหรือว่าทางบริษัทมีการแทรกแซงอะไรเข้ามาราคาดีดตัวได้แรง มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ สามพันห้าร้อย อยู่ไม่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับ มาดูทิศทางแนวโน้มราคาทองคำนะครับว่าอาจจะไปในมุมไหนได้บ้างนะครับ แล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับ และคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ราคาทองคำยังเหวี่ยงตัวไปมาและค่อนข้างจะรุนแรงนะครับคุณวีระพงศ์เช้านี้ rebound มายืน
ใช่ครับ
สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้ ไปยังไงต่อดีครับ
ภาพรวมถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของทางเทคนิคนะครับ ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันยังกลับกลายเป็นว่าเข้ามาสู่ในเทรนขาขึ้นที่ได้เปรียบตลาดอยู่นะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็คีย์แนวรับที่เราให้เนี่ยนะครับ สามสามหกศูนย์ ไม่หลุดด้วยนะครับ
อืม
ฉะนั้นเปิดโอกาสให้เขาไปอย่างน้อยๆ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นคือเป้าในกรอบในสัปดาห์นี้ที่เราประมาณการเอาไว้
ครับ
นะครับ แล้วก็เราก็อาจจะไปรอเลือกทิศทางอีกทีนะครับว่า สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเบรกไปได้ต่อหรือไม่นะครับ
อืม
ถ้าเบรกต่อไปได้
อืม
สามพันห้าร้อย ก็สู้เร็วๆนี้ หรืออาจจะทำ
อืม
all time high ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด สามสี่สามห้า สามสี่ห้าศูนย์ นะครับผมนะฮะ ยังไม่เบรกไม่ผ่านเนี่ยนะครับ แน่นอนก็อาจจะทำให้ sideway กลับลงมานะครับ เล่นในกรอบล่างเดิมครับ อย่างน้อยๆ สามสามหกศูนย์ สามสามสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ประมาณ
อืม
สามพันสามร้อย นะครับ นี่คือกรอบนะครับที่ยังคงมองว่าทองคำยังผันผวนต่อในระยะนี้นะครับหากสังเกตว่าแท่งเทียงในช่วงนี้นะครับ
อืม
เคลื่อนไหวเกือบร้อยดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับในแต่ละวัน
<chuckles> ใช่ใช่หลายวันนะคุณวีระพงษ์เนาะเคลื่อนไหวกรอบแบบจุดสูงสุดต่ำสุดเนี่ยร้อยดอลลาร์นี่เป็นเรื่องปกติมากเลยนะ
นะครับผม ใช่ฉะนั้นเนี่ย ครับ ใช่ครับ ปิดบวกที่ อ่า เก้าสิบ เหรียญ ทุบลงมาที่
ครับ
หกสิบ เหรียญ อย่างเงี้ย เป็นเป็นภาพที่กลยุทธ์การตั้งซื้อหรือการตั้งขายในช่วงนี้นะครับ
ครับ
อาจจะตั้งซื้อตั้งขายในส่วนของแนวรับใหญ่จริงๆนะครับ
อืม
ในการเข้าซื้อทุกครั้งนะครับแน่นอนนะครับ
ครับ อืม
มันมียังมีปัจจัยนะครับผม ปัจจัยเก่าก็มีปัจจัยใหม่ก็มีเต็มไปหมดนะครับตอนนี้นะครับผมนะ
อืมอืมอืม
แต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงของข่าวที่เป็นโมเมนตัมขาบวกต่อตลาดทองเนี่ยมีเยอะเสียมากกว่าในช่วงนี้ครับผม
อือฮึ ครับ ผมผมสังเกตนี่นี่คุณวีระพงษ์นะเช้าเช้าเนี่ยราคาจะวิ่งแรงมากๆนะหลังจากที่ จีนเปิดให้อ่าบริษัทประกันภัยใช่ไหมเข้ามาซื้อทองคำได้เนี่ย
อืม
สังเกตหลายวันแล้วมะช่วงเจ็ดโมงแปดโมงเช้านี่ปกติตลาดจะไม่ค่อยวิ่งแรงขนาดนี้เนาะแต่ว่าเออช่วงหลังๆนี่วิ่งแรงมากเลยคุณพีระพงศ์นะ
ใช่ครับ ใช่ และยิ่งช่วงนี้นะครับ เปิดตลาดปุ๊บตอนเช้า ใครซื้อตอนเช้าปุ๊บ อะ สักพักหนึ่งได้กำไรหมดแล้ว <chuckles>
ดีแรงเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ได้กำไรน้อยไม่ใช่แค่ไม่ใช่นิดเดียวด้วยนะคุณพีระพงศ์ระดับแบบโอ้ห้าสิบหกสิบนี่มีให้เห็นทุกวันเลยนะ
เยอะ ใช่ครับ ใช่ นะครับ
ต
ก็ถือว่าตอนนี้ทองไม่ได้ใช่สินทรัพย์ความผันผวนต่ำแล้วนะครับ
<chuckles>
มีความผันผวนสูงไปเสียแล้วนะครับช่วงนี้
อืม มากมากด้วยนะคุณพีระพงศ์มากมากเลยนะเอออีกประเด็นหนึ่งผมดูเหมือนว่าตอนนี้ตลาดจะโฟกัสประเด็นเรื่องของที่รัฐมนตรีคลังสหรัฐจะเจรจากับจีนไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคุณพีระพงศ์
ครับ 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 อืม อา ผมก็กำลังจะเชียร์ภาวนาทำให้เกิดขึ้นนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าอะ
อืม
คุณทรัมป์เอาอีกแล้วนะครับ คุณทรัมป์ชี้ว่าจีนเป็นฝ่ายเริ่มขอเจรจาการค้าระหว่างทั้งสองชาตินะครับไม่ใช่สหรัฐกล่าวอ้างอีก
อืม
และย้ำว่านะครับ อ่า ทางอเมริกาเองจะไม่ยอมลดภาษีนะครับสินค้าจีน
อืม
เพื่อดึงจีนกลับ ส โต๊ะเจรจานะครับ แล้วก็จีนเองเนี่ยก็ยังยืนกรานว่าจะไม่ยอมเจรจา
อืม
เว้นแต่ว่าสหรัฐจะถอนภาษีศุลกากรออกนั่นเอง
อืม
ผมเลยยังมองว่า เฮ้ย มันจะคุยกันได้ เหรอ
นั่นน่ะสิ
นะครับ
นั่นน่ะสิคือคือต่อให้โต๊ะเจรจามีการเจรจาจริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำแกแบบ
ผม ครับผม อืม
เสนอความคิดอะไรออกมาผมว่ามันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยถูกปะ
ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงที่ฝั่งอเมริกากับจีนเนี่ยจะไปเจรจาการค้าสุดสัปดาห์นี้ที่สวิสนะครับ ผมก็ยังมองว่าช่วงนี้ผันผวนแน่นอนนะครับผมนะฮะ
อืม อืม
อาจจะโอเค อาจจะจบไม่ลงหรือเปล่า ถ้าจบไม่ลงนะครับ ทองคำก็น่าจะไปต่อแหละ อย่างน้อยๆเราอาจจะเห็น
อืม
สามพันห้าร้อย หรือ All Time High ใหม่ได้อีกครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดมันมีการอ่อนข้อระหว่างกันบ้างล่ะ อ่า ลดภาษีบาง
อืม
บาง จ บางตัวนะ แต่ว่าผมยัง ก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะลดจริงๆได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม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 
หรอกครับอาจจะแบบลดหลั่นลงมานะครับ ก็อาจจะทำให้ เฮ้ย นะครับ ตลาดคลายกังวลมาบ้าง ทองคำชะลอตัวลงมาบ้างนะครับผมนะครับ
อืม
ใช่ๆ
มันยืนมันมันมันยืนตรงสามพันสี่นี่น่ะสามพันห้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเอ้ยไม่ไม่ใช่เรื่องยากถูกไหมฮะ
ฉะนั้น อา ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็สามพันสองก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกัน <chuckles> ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าการเจรจามันเกิดเอ้ยลงตัวหรือว่าอย่างน้อยอ่ะโอเคไม่ลดร้อยเปอร์เซ็นต์ลดสัก
จริงครับ ใช่ๆ อืม
ลดภาษีสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
อาใช่
ต่างฝ่ายต่างถอยสามสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็เป็นประเด็นประเด็นลบต่อราคาทองคำแล้วถูกปะ
ครับ แน่นอนนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกครั้งถ้ามันมีดีลอะไรแบบ เอ่อ ถ้าตลาดคลายกังวลนิดหนึ่งอะ
เออ
ทองคำส่วนใหญ่มันอย่างน้อยๆอะผมประเมินว่ามันน่าจะลงประมาณ ร้อย ถึงประมาณ สองร้อย ดอลนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังฝากไว้ว่า
อ่าฮะ
ถ้าเกิดใครซื้อทองเนี่ยอย่าซื้อไม้ติดนะครับให้เล่นห่างกันอย่างน้อยๆเนี่ย
ครับ
ร้อย เหรียญนะครับ
โอ
แล้วก็ถ้าเป็นท้องคำไทยนะครับผมก็ยังแนะนำว่า เฮ้ย ฉันมี ห้าหมื่นสองพัน แล้วนะครับผม ผมก็อาจจะมองไว้ เฮ้ย ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เก็บอีกไม้หนึ่ง
อืม
แบบนี้มองแบบนี้มากกว่านะครับ
อืม
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เนี่ยไม้ต้องห่างกันจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้
อืม
ทองวิ่งประมาณ ร้อย เหรียญเลยนะครับ อยากจะให้ระมัดระวัง และยิ่งเป็นประเด็นในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีน โมเมนตัมมันเยอะมากนะครับผมนะฮะ
ครับ
ผันผวนแรงครับผม
คือคือจากเดิมนี่เราเราจะบอกว่าโอ้ยซื้อไม้แรกห้าหมื่นสามไปรออีกไม้หนึ่งห้าหมื่นสองนี่ทุกคนจะว่านะโอ้โหทำไมมันห่างกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อืม ใช่ ๆโอ้ ตั้งไม้หาใช่ครับ
หรือว่า gold spot นี่ห่างกันสักไม้แรกสามสามพันไม้ที่สองสามพันสามร้อยห่างกันสักห้าสิบเหรียญนี่ทุกคนบอกโอ้โหก็ตั้งห่างขนาดนั้นโอกาสจะถึงได้ยังไงแต่เดี๋ยวนี้ไม่นะคุณวีระพงศ์ไม่นะเดี๋ยวนี้นะถูกไหม
เออ ครับ ใช่ ใช่ ทุกสัปดาห์หลังเข้าสู่ period เมษายน เราจะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนนะครับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลนะครับเป็นแท่งใหญ่ๆ
อืม
เป้งๆ ตลอดเลย
เออเออ
นะครับผม ผิด ผิดปกติกับช่วงที่ผ่านมาที่สเกลการวิ่งของเขาอะนะครับ สูงสุดต่ำสุด มันจะอยู่แถวๆประมาณ ห้าสิบ ดอล หกสิบดอล
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
นะฮะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเพศแบบโอ้โหขึ้นมาเต็มแท่งเขียวสองแท่งใหญ่ๆแล้ววันรุ่งขึ้นจะไปต่อก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคุณวีระพงศ์ถูกไหม
อืมใช่เลยครับผมครับ
มันอาจจะพลิกกลับขึ้นมาแท่งแดงใหญ่ๆกลับมาเลยกันโอ้โหผมว่าความผันผวนตลาดสูงมากตอนเนี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ฉะนั้นแนวรับเนี่ยต้องแบ่งไม้รับลึกๆนะครับผม แบ่งห่างกันเอาไว้ด้วย
อืม
ไม่ใช่แบบ อุ๊ย ห่างกัน ยี่สิบสามสิบ เหรียญแบบเนี้ย
อืมอืม
<chuckles> นะครับ อันตรายนิดหนึ่งช่วงนี้ครับผม
ผมว่าการการควบคุมจุด stop loss เรื่องของการ
อา
เอ็ม เอ็ม นี่ถือว่าสำคัญเลยนะ
ใช่สำคัญมาก ใช่ครับผม
สำคัญมากเลยช่วงนี้นะ
ใช่ ช่วงที่ตลาดผันผวนกว่าปกตินะครับ ต้องบอกอย่างงี้นะครับ ผันผวน ถ้าผิดทางก็นะครับ
อืม
ดอยง่ายๆนี่เองเนี่ยครับ
ผมว่าประเภทเรือเล็กนี่แบบช่วงนี้อันตรายมาก <laughs> มันต้องมันต้องใช้มันต้องใช้เรือใหญ่จริงๆนะออกหาออกหาปลาช่วงนี้คุณพีระพงศ์
เรือเล็ก ใช่ ใช่ครับ เรือเล็กต้องแบบรีบ รีบ รีบ
อืมรีบหลบอะนะ
รีบหาปลาแล้วรีบกลับหา
<laughs> ใช่ใช่
อรีบกลับเข้าฝั่ง ใช่ ๆ <chuckles>
มันจะรอแบบโอ้โหปลาเต็มลำนี่คงยากกันนะคือแบบโอ้โหได้เล็กๆน้อยๆก็คือก็เก็บเข้าก่อนนะเพื่อความปลอดภัยถูกไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
คลื่นลมแรงมากช่วงนี้นะอ่ะคุณวีรพงศ์ช่วยสรุปกลยุทธ์การลงทุนแนะนำยังไงดีครับวันนี้
ครับ ครับ เอ่อ ใน ใน ในแง่ของ Fundamental เรายังมีในเรื่องของ
อืม
โอเค สงครามนะครับ การค้าระหว่างจีนสหรัฐเนี่ย
อืม
อุ๊ย มาดูกันซิว่าดีลมันจะจบอย่างไรนะครับ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ
อืม
แล้วก็มีสมการตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือสงครามอินเดียปากีสถาน
อ่า
อยากให้จับตากัน
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีประเด็นนะครับ แล้วผมมองว่า เฮ้ย มันแค่เป็นจุดเริ่มต้นเอง นะครับผมนะฮะ
อ่า
ตรงนี้ไม่น่าจะเคลียร์ไปง่ายๆนะครับ
อ่า
น่าจะเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำสักพักหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ในส่วนของตัวที่คุณเจอโรมพาเวลกังวลนั่นก็คือในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ตลาดแรงงานนะครับ
อืม
หากสงครามนะครับผมยังไม่จบในเรื่องของสงครามการค้า
อืม
ตัวนี้อาจจะทำให้อเมริกาเข้าสู่ stagflation ในท้ายปีได้ แล้วก็จะทำให้ในส่วนของเฟดเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องลดดอกเบี้ยในช่วงของท้ายปีนะครับผมนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
นี่ก็คือข่าวสารหลักๆนะครับที่เราจะต้องติดตามกันต่อนะครับ ในแง่ของตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
การลงทุน การเข้าซื้อ
เอ่อเอาตาม ตามสถิติก่อน อ่ะ
อืม
อ่ามาในแง่ของสถิติก่อนเดือนพฤษภาคมเนาะส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเป็น seasonal ของการซื้อทองคำนะครับช่วง period ที่แนะนำนะครับเอ่อทุกๆปีเลย
อืม
มันจะเป็นจุดที่แนะนำช่วงประมาณต้นพฤษภาคมเนาะหลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยมันชะลอตัวในช่วงของปลายเมษายน
ครับ
ถือว่าส่วนใหญ่มันมันจะเป็นจุดซื้อที่ดีช่วงหนึ่งนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันปรับลงมาละ
ครับ
สามพันสองร้อย ให้เราเก็บไปรอบหนึ่งละ
อืม
ฉะนั้นช่วงนี้นะครับอาจจะมีการย่อบ้างแต่ว่าตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมยังมองว่าเปอร์เซ็นต์ในการเร่งการปรับตัวขึ้นเนี่ยยังดีอยู่นะครับตามสถิติส่วนใหญ่นะครับผมของเดือนพฤษภาคม
อืม
และที่สำคัญนะครับตัดกลับมาในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนนะครับภาพรวมทางเทคนิคเนี่ยนะครับสายระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับเราจะให้โฟกัสกันที่ในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะครับ time frame week เรายังพบว่ากราฟ
อืม อืม
time frame week นะครับตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่อ้าวโอเคตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
อืม
เขายังประคองเทรนขาขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ
โดยรอบนี้เนี่ยมันจะมีแนวรับนะครับของตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย เป็น key แนวรับใหญ่ๆลึกๆนะแล้วก็ประมาณ
อืมอืม
สามพัน นะครับฉะนั้นระยะกลางระยะยาวผมมองว่าแบ่งไม้ซื้อบริเวณสองไม้เนี่ยถ้าเกิดมีจังหวะลงแรงๆน่าสนใจ
ครับ
นะครับผมนะ สามพันสองร้อย เท่าไหร่นะครับผม สามพันสองร้อย ตอนนี้ สามพันสี่ร้อย น่าจะอยู่หักลงไปอีกประมาณสักอ่า หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทอะไรแบบนี้ครับฉะนั้นเนี่ยนะครับตาม
อืมอืมอืม
key แนวรับสำหรับใครที่อยากรอราคาลึกๆเนี่ยสามารถอาจจะไปรอระลอกการปรับตัวอีกระลอกหนึ่งนะครับต้องรอไปก่อนเนาะนะครับตอนนี้ขึ้นไปละนะครับผมในส่วนของตัวสัญญาณระยะกลาง
อืมอืม ครับ
time frame day โอเคยังประคองเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นเลยนะครับแม้กระทั่งเส้นค่าเฉลี่ย
ครับ
ยี่สิบ วันฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับให้โฟกัสกันที่นะครับแนวรับประมาณ สามสามหกศูนย์ ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยนะครับก็ยังเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยไปต่ออย่างน้อยๆ สามพันสี่ร้อยสิบ นะครับถึงสามพันสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับเบรกสามสี่ห้าศูนย์ ไปได้เปิดโอกาสทำให้ทองมีโอกาสไปต่อ สามพันห้าร้อย หรือมากกว่า
ครับ
all time high นะครับแล้วก็ประเด็นคือคำถามคือเฮ้ยมันจะเสียทรงขาขึ้นเมื่อไหร่ล่ะนะครับ
อืม
ผมก็จะมีแนวรับอีกแนวรับหนึ่งนะครับลึกๆก็คือ สามสามสองศูนย์ เนาะถ้าหลุดจากตรงนี้เท่ากับว่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
ยี่สิบ วันใน time frame day อาจจะทำให้โมเมนตัมขาลงเนี่ยนะครับมีชัดเจนนะครับแล้วก็ทำให้ขาขึ้นเนี่ยเริ่มเสียทรงนะครับผมฉะนั้นเนี่ยนะครับสองไม้ดังกล่าวนะครับผมสามสามหกศูนย์นะครับสามสามสองศูนย์เป็นแนวรับสุดท้ายตรงโซนเนี้ยถ้าหลุดอาจจะทำให้ในส่วนของการกลับตัวอาจจะมีมากขึ้นและสูงขึ้นได้ฉะนั้นนะครับคำนวณเป็นราคาทองไทยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสามสามหกศูนย์แนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ
อืมอืม
ห้าหมื่นสองพันสามร้อย ถึง สี่ร้อย นะครับครับ
ครับ
สามสามสองศูนย์ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นะครับเอาเป็นว่าราคาทองไทยตอนนี้ใครมีทุนต่ำกว่า ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยยังสามารถถือครองทองคำต่อไปได้และลุ้นเป้าสูงๆได้แต่ถ้าหลุดนะครับอาจจะแบ่งคัดทำกำไรนะครับผมถ้าหลุด
อืม
ห้าหมื่นสองพัน หรือมีทุนต่ำกว่า ห้าหมื่นสองพัน นะครับส่วนใครนะครับเป็นสายระยะสั้นเนี่ยนะครับก็ตอนนี้นะครับยืนเหนือ สามสามแปดห้า ผมก็จะให้ทุกคน follow buy ตามตั้งแต่เช้าละนะครับ
อืม อืม
เบรกไปได้เนี่ยก็ลุ้นประมาณนี้นะฮะสามสี่สามห้า สามสี่ห้าศูนย์ราคาฝั่งรับซื้อคืน รับซื้อคืนเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นประมาณ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย ถึงประมาณ ห้าหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ
อืม
ถ้าตี ห้าหมื่นสามพันสองร้อย ไปได้นะครับ เราก็จะเห็นประมาณ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย หรือมากกว่าได้นะครับ ที่แนวต้าน สามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับผมนะครับฉะนั้นกลยุทธ์นะครับ
อืม
ตอนนี้ภาพรวมทางเทคนิคแล้วยังมองเป็นฝั่ง buy ยังได้เปรียบตลาดอยู่ตราบใดที่ยังไม่หลุดประมาณ สามสามสองศูนย์ นะครับ ที่จะอาจจะทำให้เขาเสียทรงครับผม
อืม โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับคุณพีระพงศ์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสสิริสจำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ อย่างที่คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับ สัปดาห์นี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ถ้ามีการเปิดการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนจริง ตรงนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญสำหรับทองคำในช่วงนี้เลยครับ ราคากลับมายืนแถว สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาดีดกันระดับวันละหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าการเจรจาพูดคุยกันไม่ลงตัว สามพันห้าร้อย all time high มีโอกาสได้เห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการเจรจามีการพูดคุยกันรู้เรื่องนะครับ อาจจะลดภาษีกันลงได้บ้าง แม้ว่าจะไม่ได้เต็มที่ก็ตามนะครับ การพักตัวแรงๆก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นักลงทุนต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังเลยนะครับ การวางจุด stop loss การวางจุด take profit ตรงนี้ต้องวางกันอย่างให้สมเหตุสมผลเลยละครับ นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะชะลอออกไปก่อนนะครับ รอความชัดเจนหรือว่าอาจจะเป็นการลงทุนสั้นๆเท่านั้นนะครับ เก็บกำไรเท่าที่พอใจก็พอนะครับ คงจะไม่สามารถรอกันยาวๆได้เพราะว่าข่าวสารมีการเคลื่อนไหวกลับไปกลับมาค่อนข้างจะรุนแรงกันพอสมควรนะครับ ส่งผลให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวรุนแรงด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ทองไทยยังได้รับแรงกดดันจากเงินบาทที่ยังคงแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ทำให้ทองไทยดีดขึ้นกลับมาเยอะนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะครับ เพราะที่ผ่านมาในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาทองไทยเนี่ยมักจะอ่อนค่าในช่วงที่ดอลลาร์แข็ง ซึ่งทำให้ทองไทยเนี่ยขึ้นแรงนะครับ แต่ช่วงนี้เองทองไทยขยับยากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเคลื่อนไหวกันอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านแถวแถวห้าหมื่นต้นๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจุดแนวรับถัดไปจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ทำกำไรก็สั้นๆเช่นเดียวกับ gold spot นะครับนี่คือข้อมูลที่ GoAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ